วันนี้มีการพูดคุย นะครับมีการโอ้อวดนะครับ การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจที่ผ่านมา ระดับ รองผู้บัญชาการ นะครับตั้งแต่ระดับรองผู้บัญชาการตำรวจ แล้วก็ผู้การตำรวจ ก็คือผู้การจังหวัดนะครับตำแหน่งผู้การจังหวัดนะหรือผู้การตามหน่วยงานต่างๆนะครับ รวมทั้ง ระดับผู้กำกับที่ผ่านมานะ ผมได้รับการโอ้อวดคุยโม้โอ้อวดจาก หน่วยงานของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับ แล้วก็หน่วยงานของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ได้มีการพูดคุยถึง คุณแดงดวงฤทัยนะ ซึ่งคุณแดงดวงฤทัยเนี่ยนะครับ มีการพูดถึงนะว่าเป็นเลขาของคุณหญิงอ้อ นะครับนายหญิงของบ้านจันทร์สองล่าอันนี้จริงหรือไม่ผมไม่ยืนยันนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ตำรวจ ระดับผู้การของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์แล้วก็รองผู้บัญชาการของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรวมทั้งผู้ใหญ่ในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ย ได้มีการพูดคุยถึงว่า backup ที่มีการได้รับการเลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้การนะครับของไซเบอร์ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้เป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะครับได้รับการสนับสนุนจากคุณแดงดวงฤทัยซึ่งมีตัวตนจริงหรือไม่ผมไม่ยืนยันนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นคำที่มีการโอ้อวดอยู่ในวงการตำรวจกันว่าคุณแดงดวงฤทัยนะครับเป็นเลขาของคุณหญิงอ้อหรือคุณหญิงพจมานชินวัตรนะครับนะ ท่าน จะทราบหรือไม่ผมไม่ทราบแต่ผมกราบเรียนคุณหญิงด้วยความเคารพนะครับว่า ขบวนการเหล่านี้นะครับมีการแอบอ้างว่าได้รับการสนับสนุนจากคุณแดงดวงฤทัยนะสนับสนุนให้เป็นใหญ่เป็นโตซึ่ง พวกที่รับการแต่งตั้งเป็นผู้การนะครับคุณดูมาฝากเรียนด้วยความเคารพนะครับว่าการนำชื่อนะครับว่า เป็นเลขาของคุณหญิงอ้อนะครับซึ่ง อยู่บ้านจันทร์สองล่าเนี่ยมา ในการวิ่งเต้นนะครับโยกย้ายข้าราชการตำรวจเนี่ย ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ ก่อให้เกิดความเสียหายต่อคุณหญิงได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ ประวัติของคนพวกนี้นะครับที่ได้รับตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง นะครับ ก่อนหน้านี้เขาเป็นผู้การอยู่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับลองไปเช็คได้ว่า คนที่ชื่อผู้การก้อนเนี่ยนะครับมีประวัติอย่างไรมีการดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาในสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือไม่อย่างไรนะครับและมีการเก็บเงินให้กับกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์จริงไหมในสมัยยุคของพลตำรวจเอกนะครับ นะเอาว่ายุคสมัยของ2 ปีที่ผ่านมาแล้วกันผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน ยุคของ ผู้บัญชาการสมมติผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะมีผู้การก้อนคนเนี้ยมีการไปเก็บเงินให้กับกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ไหมนะอันนี้นะครับแล้วก็2มีการเก็บเงินให้กับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตอนสมัยเป็นผู้การอยู่ที่นะครับตม.3 จริงหรือไม่อย่างไรนะครับนะแล้วก็เก็บเข้ากระเป๋าตัวเองจริงหรือไม่อย่างไรอันนี้คือผมไม่ยืนยันนะต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นเสียงนะครับล่ำลือกันในวงการของ ตำรวจในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์และสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับต่อมามีคนหนึ่งเป็นรองผู้การได้เลื่อนตำแหน่งปีนี้เป็นผู้การของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ประวัติคนนี้ก็ไปดูได้เลยว่ามีการนะครับจับกุมนะครับอดีตสส ไม่ใช่อดีตสสเป็นสส ชนภัทรนาคสัวที่สนามบินนะครับแล้วก็มีการกล่าวหาว่าสสชนภัทรเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ซึ่งผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับ เนื่องจากว่าผมได้มีการร้องพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นนะครับนะ อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นนะครับ ว่ามีการล้มคดีของชนภัทรนาคสัวนะครับที่อำเภอ หาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วก็ที่โรงพักสภ.สงขลา พี่น้องประชาชน นะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมบาปกรรมหรือไม่นะครับ นะ ผมอ่านให้ฟังนะครับ ตามที่นายอัจฉริยะได้ร้องเรียนต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลให้ตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงชุดสืบสวนสอบสวน รองผู้บัญชาการภาค 9กับพวกที่รับผิดชอบสำนวนคดีเว็บพนันออนไลน์ร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันกับพรบคอมพิวเตอร์และกฎหมายฟอกเงินเกี่ยวกับการดำเนินคดีของนายชนภัทรผู้ต้องหากับพวกมีการดำเนินการตามพยานหลักฐาน หรือช่วยเหลือผู้ต้องหาหรือไม่จากการตรวจสอบพบว่ามีพันตำรวจตรีและร้อยตำรวจเอกซึ่งเป็นผู้กล่าวหาและเป็นพยานในคดีซึ่งเป็นเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจชุด PCT 4 นะครับซึ่งมีพลตำรวจโทเป็นหัวหน้า ด้านปฏิบัติการและมีพลตำรวจเอก มีพลตำรวจตรีนะครับ อีกท่านหนึ่งเป็นหัวหน้าชุด 4 และมีพันตำรวจเอกนะครับนะ มีพันตำรวจเอก อีกท่านหนึ่งเป็นชุดที่ 4 นั้น ผู้กล่าวหาพันตำรวจตรี และร้อยตำรวจเอกนะครับได้มีการกลับคำให้การเป็นอันเป็นการช่วยเหลือนายชนภัทรและพนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องในคดีนี้ ต่อมา หลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับ คณะพนักงานสอบสวนได้มีการตั้งกรรมการและเพราะว่าเป็นเรื่องจริงที่ผมมีการร้องเรียนไปจึงได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษกับพันตำรวจตรีและร้อยตำรวจเอกนะครับร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบและส่งสำนวนให้ปปช.ปัจจุบันปปช.ส่งสำนวนกลับมาให้พนักงานสอบสวนสภ.เมืองสงขลาทำการสอบสวนและมีการแจ้งข้อหากับพันตำรวจตรีกับพวกนะครับในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบในวันที่ 5 เมษายน 2567 ปัจจุบันคดีนี้ถูกดองไว้อยู่ที่สภ.เมืองสงขลา พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า คดีนี้พนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบคดีของนายชนภัทรเกิดอาการเครียดเนื่องจากกลัวถูกผมดำเนินคดีได้ช็อกเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ ผมจึงกราบเรียนคุณหญิงอ้อนะครับว่า บุคคลที่คุณแดงดวงฤทัย นะครับ สนับสนุน ซึ่งอันนี้ผมไม่ยืนยันนะครับ เพราะเป็นการที่มีการคุยโม้โอ้อวดกันในวงการนะครับ ว่า มีแบ็คเป็นคุณแดงดวงฤทัยนะซึ่งเป็นเลขาคุณหญิงนะครับ ทำการสนับสนุนให้พวกนี้ได้เป็นใหญ่เป็นโต ไปดูประวัติได้เลยครับ แต่ละคนนะ ว่ามีประวัติอย่างไรนะครับนะ คนที่เป็นผู้การเนี่ยอดีตเนี่ยเป็นตำรวจอยู่ที่ กองปราบปรามนะครับ มีประวัติในการทุจริตอย่างไรนะครับ ไปสืบสวนสอบสวนดูได้ที่ตอนอยู่กองปราบปราม พอมาอยู่นะครับนะอยู่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับทำอะไรอย่างไรที่สงขลาเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปนะ ผมก็ฝากนะครับว่า หากเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะว่ามีคุณแดงดวงฤทัยนะครับ เข้าไปสนับสนุนหรือเป็น backup ในการโยกย้ายข้าราชการตำรวจ ให้คนพวกนี้ได้เลื่อนตำแหน่งจริงเนี่ย ถือเป็นการแทรกแซงของนะครับ ฝ่ายการเมืองหรือไม่อย่างไร อันนี้ผมไม่ได้ยืนยันนะครับ ต้องบอกก่อน เพราะเป็นสิ่งที่พวกนี้คุยโม้โอ้อวด ในวงการตำรวจว่าคุณแดงดวงฤทัยนะ มีตัวตนอย่างไรผมก็ไม่เคยเจอนะ ผมก็ไม่เคยรู้จักด้วย แต่คนพวกนี้บอกว่าเป็นผู้สนับสนุนให้ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจคนเข้าเมือง ได้รับการสนับสนุนเป็นนะครับผู้ใหญ่ในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ได้รับการสนับสนุนทั้งทีมเนี่ยเป็นผู้การอยู่ในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะก็ฝากถึงนะครับ คุณหญิงด้วยนะครับว่าช่วยตรวจสอบให้ด้วยนะครับว่าเป็นจริงหรือไม่นะครับ หากเป็นจริงก็ต้องนะครับ ช่วยตรวจสอบให้ด้วยว่ามีการสนับสนุนจริงไหมนะมีการได้รับผลประโยชน์หรือไม่อย่างไรนะครับ เพราะเรื่องนี้เนี่ยผมกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับว่าได้ยินมาแล้วไม่สบายใจนะ ไม่รู้จะติดต่อคุณหญิงอย่างไรนะ
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว